การนำเสนอผลงาน นวัตกรรม การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ของโรงเรียนบ้านดอนไผ่ราษฎร์รังสรรค์ โรงเรียนบ้านดอนไผ่ราษฎร์รังสรรค์ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ขอนำเสนอการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ของโรงเรียนบ้านดอนไผ่ราษฎร์รังสรรค์ โดยใช้ โฟร์ พลัส ทรี สเต็ป บ้านดอนไผ่ สี่บวกสาม โรงเรียนบ้านดอนไผ่ราษฎร์รังสรรค์ บริหารงานโดย นายสุรวุฒิ จันทนโสต ผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ซึ่งมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านดอนไผ่ราษฎร์รังสรรค์ เป็นโรงเรียนที่มุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภารกิจของโรงเรียน หนึ่ง พัฒนาระบบการบริหารจัดการโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ และได้มาตรฐานในการปฏิบัติงาน สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัย ได้มีโอกาสเข้าเรียนอย่างทั่วถึง สาม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ สี่ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมเพื่อการติดต่อสื่อสาร ห้า ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม นำหลักศาสนาที่ตนนับถือเป็นหลักในการดำเนินชีวิต หก ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตสาธารณะ และจิตอนุรักษ์ ประเพณี วัฒนธรรมไทย และมีความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เจ็ด ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะในการใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ แปด ส่งเสริมให้ผู้เรียนนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เก้า ส่งเสริมบุคลากรให้มีการพัฒนาตนเองให้ได้มาตรฐานวิชาชีพ จากวิสัยทัศน์และภารกิจของโรงเรียน โรงเรียนบ้านดอนไผ่ราษฎร์รังสรรค์ มุ่งพัฒนาระบบการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา เพื่อให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการโดยยึดหลักการบริหารงาน การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ของโรงเรียนบ้านดอนไผ่ราษฎร์รังสรรค์ โดยใช้ โฟร์ พลัส ทรี สเต็ป บ้านดอนไผ่ สี่บวกสาม การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ของโรงเรียนบ้านดอนไผ่ราษฎร์รังสรรค์ โดยใช้ โฟร์ พลัส ทรี สเต็ป บ้านดอนไผ่ สี่บวกสาม เป็นแนวคิดที่เกิดจากการนำหลักวงจรคุณภาพของ Deming Cycle พี ดี ซี เอ สี่ ขั้นตอน มาดำเนินงานควบคู่ไปกับนวัตกรรมการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ นายสรวุฒิ จันทนโสต คือ สาม ยอ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ของโรงเรียนบ้านดอนไผ่ราษฎร์รังสรรค์ โดยใช้ โฟร์ พลัส ทรี สเต็ป บ้านดอนไผ่ สี่บวกสาม เริ่มต้นกระบวนการทำงานจากขั้นที่ หนึ่ง การวางแผน P Plan โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน และปัญหาของโรงเรียน โดยวิธีการ SWOT Analysis สอง จัดทำแผนการปฏิบัติการของโรงเรียน ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการ ได้มีการประชุมคณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อ หนึ่ง วิเคราะห์โครงการของปีที่ผ่านมา สอง จัดบุคลากรรับผิดชอบโครงการตามความเหมาะสมในปีปัจจุบัน สาม เขียนโครงการโดยอ้างอิงจากแผนพัฒนาการจัดการศึกษา สี่ รวบรวมโครงการตามแผนงานสี่ฝ่าย ห้า จัดทำรูปเล่มแผนการปฏิบัติการประจำปี หก นำแผนการปฏิบัติการประจำปีเสนอต่อผู้บริหารและคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อพิจารณา และขออนุมัติการใช้แผนปฏิบัติการประจำปี และจัดส่งเขตพื้นที่การศึกษา สาม การประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ได้มีการพัฒนาความรู้เกี่ยวกับงานประกันคุณภาพภายในของผู้รับผิดชอบ มีการศึกษาทำความเข้าใจมาตรฐานการศึกษา มีการวางแผน กำหนดกรอบ การประเมิน มีการวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน หนึ่ง ประชุมคณะกรรมการเพื่อวิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัดในแต่ละระดับ สอง กำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษา สาม เสนอผู้บริหารและคณะกรรมการสถานศึกษารับรอง สี่ จัดทำประกาศใช้มาตรฐานและเป้าหมายมาตรฐานการศึกษา ขั้นตอนที่สอง ขั้นการดำเนินงานตามแผน D Do หนึ่ง แผนการปฏิบัติการ ได้มีการประชุมครูชี้แจงความรับผิดชอบโครงการ กิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย งบประมาณที่ใช้ และวิธีการสรุปโครงการเมื่อสิ้นปีการศึกษา ได้มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานตามแผน และได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี สอง การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ได้มีการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรมตามแผนที่กำหนดไว้ โดยยึดมาตรฐานและเป้าหมายมาตรฐานการศึกษา โดยในทุกขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านดอนไผ่ราษฎร์รังสรรค์ ได้ใช้นวัตกรรมการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ นายสุรวุฒิ จันทนโสต สามยอ มาเป็นตัวขับเคลื่อนกิจกรรมในทุกๆกิจกรรมของโรงเรียน โดย สามยอ จะประกอบด้วย หนึ่ง ยกระดับนักเรียน สอง ยกระดับครู และ สาม ยกระดับความร่วมมือ โดยยอแรก การยกระดับนักเรียน โรงเรียนของเราได้ดำเนินการยกระดับในเรื่องต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน สอง จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สาม ส่งเสริมการทดสอบการอ่านเขียนและผลการสอบ อาร์ ที สี่ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีการจัดการเรียนการสอน ห้า ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน หก ให้ความสำคัญกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และ เจ็ด ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ห้องสมุด โดยยอที่สอง ยกระดับครู โรงเรียนของเราได้ดำเนินการยกระดับในเรื่องต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมการเลื่อนวิทยาฐานะ ประเมินครูผู้ช่วย สอง สนับสนุนการอบรม พัฒนาครู ตามโครงการพัฒนาบุคลากรที่เขตพื้นที่เป็นผู้จัด และในรูปแบบออนไลน์ สาม ส่งเสริมการทำสื่อ นวัตกรรม สี่ ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning ห้า ส่งเสริมการทำ พี แอล ซี หก ส่งเสริมการจัดทำประเมินในรูปแบบ พี เอ และ เจ็ด ส่งเสริมใช้เทคโนโลยีมาส่งเสริมการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยยอสุดท้าย การยกระดับความร่วมมือ โรงเรียนของเราได้ดำเนินการยกระดับในเรื่องต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ยกระดับความร่วมมือภายในสถานศึกษา ได้แก่ ได้มีความร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาสถานที่ของคณะครู ได้มีความร่วมมือร่วมใจในการทำกิจกรรมของคณะครู ได้มีการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา สอง ยกระดับความร่วมมือภายนอกสถานศึกษา ได้แก่ มีการส่งเสริมความปลอดภัยภายในและภายนอกของสถานศึกษา ได้รับการสนับสนุนในทุกด้านจากผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองท้องส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานอื่นๆในการพัฒนาโรงเรียน ความร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาโรงเรียนของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากองค์กรในท้องถิ่น และจัดสรรทุนอย่างยุติธรรม ส่งเสริม สนับสนุนการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ตามความต้องการและความสมัครใจของนักเรียน จากวงจรคุณภาพ Deming Cycle ขั้นตอนที่ สาม ขั้นตอนการตรวจสอบ C Check โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การนิเทศภายในสถานศึกษา ได้มีการจัดทำแผนการนิเทศภายใน จัดทำปฏิทินการนิเทศภายในสถานศึกษา ดำเนินการนิเทศภายในตามปฏิทินการนิเทศ จัดทำรายงานการนิเทศภายในสถานศึกษา สอง แผนปฏิบัติการของโรงเรียน ในระหว่างปี รายงานผลกิจกรรมที่ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ส่งหัวหน้าโครงการ และนำส่งฝ่ายวิชาการเพื่อนำเสนอผู้บริหาร เมื่อสิ้นสุดปีการศึกษา สรุปผลโครงการตามแผนปฏิบัติการ นำส่งฝ่ายวิชาการเพื่อนำเสนอผู้บริหาร สาม การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายใน ประชุมชี้แจงขั้นตอน เครื่องมือ วิธีการ ประเมินให้คณะกรรมการทราบ ประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานและตัวชี้วัดที่กำหนด เก็บรวบรวมข้อมูล จัดทำผลการประเมิน คณะกรรมการตรวจสอบ ทบทวนผลการประเมิน สรุปผลการประเมิน จัดทำรูปเล่ม เอส เอ อาร์ นำผลการประเมินคุณภาพภายใน ส่งต่อผู้บริหาร และคณะกรรมการสถานศึกษา จัดทำรูปเล่มผลการประเมินคุณภาพภายใน และนำส่งเขตพื้นที่ ขั้นตอนสุดท้าย จากวงจรคุณภาพ Deming Cycle ขั้นตอนที่ สี่ การนำผลการประเมินมาปรับปรุง A Act หนึ่ง แผนปฏิบัติการของโรงเรียน นำผลการประเมินกิจกรรมโครงการของปีที่ผ่านมา มาวิเคราะห์ความสำเร็จและปัญหา เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินกิจกรรมในปีต่อไป สอง การประเมินภาพภายในสถานศึกษาด้านต่างๆ ให้ผู้รับผิดชอบทราบ ได้มีการร่วมกันวิเคราะห์จุดเด่น ปัญหา และแนวทางแก้ไข จากการดำเนินงานพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ของโรงเรียนบ้านดอนไผ่ราษฎร์รังสรรค์ โดยใช้ โฟร์ พลัส ทรี สเต็ป บ้านดอนไผ่ สี่บวกสาม ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลการันตีการดำเนินงานของโรงเรียน ระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ ของสมศในระดับดี สอง ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ได้รับรางวัลการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ได้อย่างมีคุณภาพ ติดต่อกัน สี่ ปีการศึกษา สี่ ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การดำเนินงานการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้ โฟร์ พลัส ทรี สเต็ป บ้านดอนไผ่สี่บวกสาม เกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่ทำให้การบริหารจัดการของโรงเรียนบ้านดอนไผ่ราษฎร์รังสรรค์ เป็นไปอย่างมีทิศทาง และมีคุณภาพอย่างแท้จริง